ก็ใส่คืนไว้เหมือนเดิม วิธีใส่พี่น้อง วางอันนี้มาตรงนี้ เดี๋ยวนะ ก็จะเอาคานตัวนี้มางัดตรงนี้ แล้วก็ใส่คันกระเดื่อง เดี๋ยวนะ จับมือเดียว นี่กลไกมัน สายนี้เป็นสายมาจากข้างล่าง เวลาปลาเข้ามามันจะมาสะดุดสายเชือกเส้นนี้ จะทำให้ไม้ขั้นกระเดื่องนี้หลุดออก หลุดออก แล้วกระเดื่องก็จะงับลง เนี่ย ดูใกล้ๆ ลักษณะกลไกมันเป็นอย่างนี้แหละ ถ้ามีปลาเข้าไปหรือมีกะปูมีหอยไปดึงสายใย สายกลไกมันจะลั่นทันที หรือนกบินมาเหยียบคันกระเดื่องมันก็จะลั่น